สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญมีนา 64 นะครับ โจทย์คำตอบของสมการ1บวก5กำลัง x ส่วนด้วย1บวก5กำลัง x บวกด้วย5กำลัง 2x หารด้วย1บวก5กำลัง x กำลัง2บวก5กำลัง 3x หารด้วย1บวก5กำลัง x กำลัง3บวกไปเรื่อยๆเท่ากับ26ส่วน25เท่ากับเท่าใด คำตอบของสมการตัวนี้ความหมายก็คือถามหา x นะครับบางคนอ่านแล้วงงๆนะครับว่าเขาถามหาอะไรอยู่คำตอบของสมการก็คือถามหาว่า x คือเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับถ้าเราจัดรูปร่างของมันมันคืออนุกรมแบบไหนอยู่ หลายคนมองเห็นแล้วนะครับว่าตัวนี้ สามารถบอกได้ว่ามันคือกำลังสองแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้มันคือกำลังสาม เราเรียกอนุกรมนี้ว่ามันเป็นอนุกรมเลขาคณิตนะครับ มันเป็นอนุกรมเลขาคณิต มันเป็นอนุกรมที่มันคูณขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ a 1คือ1แล้ว r ก็คือ5กำลัง x ส่วนด้วย1บวก5กำลัง x ซึ่งสูตรของมัน เราบอกได้ว่า st มีค่าเท่ากับ a 1ส่วน1ลบ r โดยที่ r ต้องมีค่ามากกว่าลบ1แต่น้อยกว่า1นะครับ ซึ่งตอนนี้ r ข้างบนมันน้อยกว่าข้างล่างอยู่นะครับยังไงก็น้อยกว่า1แน่ๆดังนั้นใช้สูตรนี้ได้ เพราะฉะนั้นพี่แบงก์ก็เลยบอกว่า a 1ส่วน1ลบ r มีค่าเท่ากับ26ส่วน25แก้สมการนะครับ กลายเป็น1บวก5กำลัง x ลบ5กำลัง x หารด้วย1บวก5กำลัง x เท่ากับ26ส่วน25ตัวนี้กลับเศษซ้อนขึ้นมากลายเป็น1บวก5กำลัง x เท่ากับ26ส่วน25ย้าย1ไปลบ เหลือ1ส่วน25ตัวนี้คือ5กำลังลบ2นะครับ เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบแล้วได้ว่า x เท่ากับลบ2นะครับ ก็ข้อนี้ใช้เนื้อหาของอนุกรมเลขาคณิตธรรมดานะครับ ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็แก้อสมการ expo นะครับเป็นการเปรียบเทียบฐานเท่ากัน คำตอบข้อนี้ตอบข้อ1ครับ